สวัสดีค่ะ
เอามันสำเร็จจั่งซี้
ดิฉันนางสาว Matchima jindakat แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวช3/1วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาทดลองต่อวงจร นับเลข 0 ถึง 9 1 หลักด้วย 7 segment อุปกรณ์มีดังนี้ บอร์ด Arduino 7 segment 8 Common Anode มีตัวต้านทาน 7 ตัว ค่า 3.3 K โอห์ม มี protoboard มีสายจัมป์ มีสาย USB แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก ต่อไปจะเป็นการต่อวงจร
โหล ไปหาก่อน
รู้จักเนาะ มึงก็รู้จักอยู่มึงก็โอ๊ย นั่นแหละคือว่ามึงรู้จักอะ
แม่นบ่วัน กูต้องเชื่อมอันฮอตสปอตเจ้าของมันบ่โน้ตบุ๊กนี่
อะไร แม่น คันรู้จักมึงต้องรู้ว่ามันคือหยังนี่วน
วน
setup นี่
นะ
วน setup นี่วน return นี่ วน setup นี่คือกูกำลังเขียนออกมานี่
ว่าไง
อันนี้ serial begin
วน setup นะครับ
ต้องสิกูลงเลยมึงรู้จักของมึง
อ่านออกเมื่อไหร่มึงเอาอ่าน
ต้องสิมึงอ่านบ่
อ่านออกว่ากูไม่อ่านเลย กูไม่รู้จักตอนนั้น
โอ้นั่นแหละใจมันไงมึงเนี่ย ที่ฉันทำลงไปใจเธอ อย่าโกรธเลยนะ คนดี กรอบกูอยู่บนหัวกู
มึงขี้แพ้
อันนี้ วนลูป
วนลูปนี่คืออย่างคือถอยหลัง
ทำงานไปเรื่อย ลูปก็คือเรื่อยๆ
ต่อไปจะเป็นการต่อสายจัม สายจัมแรก
แสดงว่าอยู่น้ำเครื่องเพิ่นที่ว่าเพิ่นเฮ็ด
ใส่ A ตรงนี้
เป็นหนัก
ตายมึงกินแล้วตายเลย
แล้วก็เสียบ
หมาย
ช่องที่ 2 ของเลข
มึงมะเร็งแดก
2 ของ Arduino
ออกมึงตายมึงไปหากินนะ
แล้วก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ว่ามันเฮียตอนย้วนที่กูไปเปิดอ่ะ
B
นั่นล่ะมึงไปหากินบ่ได้อาบ
ก็ใส่ช่องที่ 3
เรื่อง
น้ำมึงเศร้ากินเมื่อ
เนี่ย อันน่ะปานน้ำพุ
C
เออ
เพราะว่าปานน้ำพุมันกินมาเดี๋ยวมึงเอาปานน้ำพุเอามาเปิดกับอันนี้
ก็ ใส่ช่องที่ 4
คือผม
D
เอาเขาเลย
ใส่ช่องที่ 5
ม้าของผ่าน แล้ววันม้าของมัน
E ใส่ช่องที่ 6
เอาเลยนะ
F
มาอันนี้กูยังคือเป็นอันนี้คือเก่าอยู่
ใส่ช่องที่
มา
7
มาพี่ มอน
เนี่ยเอามันไป
อาจารย์มึงเป็นยังอาจารย์มึงหัวเวอร์กูนำเลย
G
คือเปิดยังไง
ใส่ช่องที่ 8
เนี่ย
กูได้คือ
ใส่จ้ำเสียบ 5 โวลต์
แต่ว่าผมว่าไหนต่อย
ไม่หรอมามันไม่เข้า
ต่อไปจะเป็นการทดลองนะคะ
ตังไม่ออก ใคร ตังไม่ออกบอกเมาจัด
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ วงจรนับเลข0ถึง9 1 หลักด้วย
มาแล้วยัง
7 segment ของเรา ขอขอบคุณอาจารย์วิสารและเพื่อนๆทุกคนที่ให้คำแนะนำ ขอบคุณค่ะ